คะ ดีใจไหมคะ
ดีใจมากครับผม
ค่ะ เอ่อ คือข้ามไปตั้งแต่วันที่เท่าไร แล้วก็เราต้องการจะกลับวันที่เท่าไรอะคะ
คือข้ามไปตั้งแต่ สี่ มีนาครับผม
ค่ะ
แล้วพอเข้าไปเขาก็ให้กักตัวนู่นนี่นั่น
แล้ว
พอเสร็จแล้วออกไปทำงานไม่เป็นไปตามที่เขาบอกไว้ก่อนหน้านั้น
อืม
แล้วพวกผมก็ได้แจ้งสถานทูตณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาครับผม
อืม แล้วไอ้ ล เขาบอกว่าให้เราไปทำอะไร แล้วเขาให้เราทำอะไร อย่างเงี้ยค่ะ
คือทีแรกคือเขาบอกว่าให้เราไปเป็นพนักงานดูแลลูกค้าตรงคาสิโนครับผม
อืม
แล้วพอกักตัวออกมาเขาก็ให้พวกผมไปเป็นแบบว่าคล้ายกับงานผิดกฎหมาย แบบว่า call center หลอกลวงคนอื่น
อืม
ชาวไทยและชาวต่างชาติอะไรพวกเนี้ยครับ
อืม
ครับ
ชาว อา ชาวต่างชาตินี้ เอ่อ เป็น คือคอลเซนเตอร์นี่จะมีหลอกคนไทยเนาะ แล้วเราเราแล้วเขาให้เราหลอกคนประเทศอื่นอีกไหมคะ?
ใช่ครับ ใช่ครับ มีแบบพวกต่างชาตินานาชาติอะไรพวกเนี้ยคือทั้งหมดเลยครับ
อืม รูปแบบการหลอกนี่เป็นยังไงคะ เขาจะสอนเราใช่ไหม?
ใช่ครับ คือเขาจะสอนเราทุกอย่างครับผม
อา ให้ทำยังไงบ้างคะ เล่าเผื่อให้คนที่เขาคิดจะเข้าไป เขาจะได้แบบว่ารู้ว่ามันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะ อะไรเงี้ย
ครับ ก็เข้าเข้าเขาก็จะให้เราสร้างโปรไฟล์รูปอะไรพวกเนี้ย
อื
แบบว่าดูดีแล้วก็ไปไปพูดคุยทักทายเขาแบบว่าให้เขาไว้วางใจ
อืม อืม
แล้วเขาก็จะให้เราแบบว่ายั่วยวนเขาให้มาลงทุนนะครับผม
อืม แล้วเราได้ไหม ได้ลูกค้าไหม?
เราไม่ได้ทำครับผมเขาบังคับให้พวกผมทำแต่พวกผมก็ไม่ได้ทำครับผม
อืม
แล้วพวกผมก็แจ้งทูตแล้วก็
อืม
ให้ทางเจ้าหน้าที่มาช่วยครับผม แล้วระหว่างรอเขาก็กักขังพวกผมไว้ในห้อง
อ๋อ อืม
น้ำไฟเขาก็ตัดหมด แล้วข้าวปลาก็ไม่ค่อยได้กินครับผม
อ๋อ วันหนึ่งได้กิน ได้กินอะไรอะ?
คือวันหนึ่งพวกผมอ่ะคือกินน้ำเปล่ากับมาม่าที่ซื้อไว้ก่อนหน้านั้นนะครับผม
อืม แล้วเขา เขาเรียกเงินเราไหมว่า สมมุติว่าเราแจ้งว่าเราจะออกเนี่ย เขาเรียกเงินเราไหมคะ?
คือใช่ครับเขาเรียกเงินประมาณต่อคนสามหมื่นหยวนครับผม
สามหมื่น หยวน
ครับผม
แล้วมีคนยอมจ่ายไหม ยอมจ่ายออกเท่าที่เราเห็น
ไม่มีไม่มีครับผม พวกผมพวกผมก็คือเขาไม่ยอมจ่ายเขาก็เลยกักขังพวกผมครับผม
ไม่มี แล้วก่อนเข้าไปเรา เราต้องจ่ายเขาไหมคะ?
ก่อนเข้าไปเขาไม่ให้จ่ายอะไรครับผมเขาบอกว่าข้ามไปแบบว่าทำงานถูกกฎหมาย
อืม
ไม่มีค่าใช้จ่ายเขาออกให้หมดอะไรประมาณนี้ครับ
อืม อืม แต่ถ้าเกิดเราจะออกมา เราก็ต้องจ่ายตามที่เขาเรียก
ใช่ครับผม
อ๋อ มีคนไปด้วยกันกี่คนคะตอนนั้น?
ตอนนั้นมีเพื่อนไปด้วยกันสามคนครับผม
อืม เราเคยได้ยินข่าวมาก่อนไหมว่ามันจะมีแบบเนี้ย?
คือได้ยินผ่านๆครับผมแต่ไม่รู้ว่าจะเกิดกับตัวเองครับ
อืม อะไร อะไรที่ทำให้เราตัดสินใจไปอะ?
เพราะว่าคือตั้งแต่โควิดมาคือมันตกงานมาประมาณสองสามปีแล้วอะครับผมแล้วก็ทางบ้านก็มีน้องสาวน้องชายยังเรียนอยู่แล้วก็พ่อแม่
อืม อืม
คือก็เลยตัดสินใจเห็นเงินเดือนเขาเขาให้สามหมื่นประมาณเนี้ยครับ
อืม ก็เลยลองไปดู
ก็เลยตัดสินใจไปครับผม
อืม ก่อนหน้านั้นทำงานแบบ อย่างอะไรมาก่อนเงี้ยค่ะ
ก่อนหน้านั้นทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับผมเป็นพนักงานทั่วไปครับผม
อ๋อ พนักงานทั่วไป
ครับ
อืม อันนี้ก็คือ โอเค เดี๋ยวก็ไปกักตัวเนาะ เขาจะให้ไปอยู่ที่ไหนอะ?
ครับ อ่าอันนี้ยังไม่ทราบครับ
ยังแจ้งหรือยังยังไม่แจ้งเนาะ
ครับผม
โอเค แต่ก็ไม่ คือ คือสภาพก็คือถูกกักอยู่ในห้องนอนเลยเปล่า หรือว่าเป็นโซนอาคาร
เป็นแบบว่าห้องเป็นห้องๆไปเลยครับผมหนึ่งห้องเขาให้อยู่กันประมาณเก้าคนครับผมแล้วเขาตักน้ำตักไฟหมดทุกอย่างครับผม
อืม อืม แล้วเราก็ไม่สามารถใช้โทรศัพท์ได้
ใช่ครับโทรศัพท์ก็
ถ้าแบตหมด
ก็โดนยึดไปเลยครับ
โดนยึดด้วย
ใช่ครับผมคือเขาจะตรวจสอบพวกผมว่าเอ่อมีการแจ้งหน่วยงานไหนหรือว่าอะไรไหมเขาก็ขู่ว่าถ้าแจ้งหน่วยงานไหนอ่ะคือถ้าเขารู้ว่าเขาจะทำร้ายร่างกายอะไรพวกเนี้ยครับ
อ๋อ อืม แต่ยังไม่โดนเนาะ
ยังไม่โดนครับผม
โอเค ดีใจไหม?
ดีใจมากครับตอนนี้ได้กลับมาครับ
เหรอ อ๋อ โอเค หลังจากที่เรา